Roithai Idea สวัสดีค่ะคุณผู้ชม รอยไทยไอเดียวันนี้นะคะ มาพร้อมกับเมนูยอดฮิตค่ะ รับรองค่ะคนไทยจะต้องติดใจ เพราะว่าชาวไทยเนี่ยชอบรับประทานปลาสลิดมากๆ วันนี้เราจะนำเอาสปาเกตตี้นะคะมาผัดกับแกงเขียวหวานของรอยไทย ใส่พริกขี้หนูนิดหน่อยนะคะ ก่อนอื่นเราจะนำน้ำมันลงไปนะคะ คุณผู้ชมนำปลาสลิดทอดหรือยังไม่ทอดก็ได้ ลงไปคั่วสักเล็กน้อย แล้วก็ใส่นี่ค่ะพริกขี้หนูสวนของไทยไทยที่ทุบลงไป จากนั้นนะคะ เราก็จะเติมน้ำแกงรอยไทยลงไป เราจะต้องใส่สปาเกตตี้ซึ่งเป็นเส้นนะคะสำหรับรอยไทยเนี่ยเติมน้ำปลาและน้ำตาลนิดนึง จะได้เข้มข้นขึ้นนะคะ ถึงแม้เราจะปรุงรสมาแล้ว เพราะว่าเมื่อเส้นลงไปเนี่ยรสชาติมันจะจางลงค่ะ เมื่อน้ำแกงเดือดนะคะ แล้วก็ซึมซับเข้าไปในปลาสลิดชุดแรกเสร็จแล้วเราก็จะนำเส้นสปาเกตตี้ลงไป คลุกเคล้านะคะ ให้น้ำแกงเนี่ยซึมซับเส้น คราวนี้นะคะพริกไทยอ่อน คุณผู้ชมบี้บี้ลงไปนะคะ รูดลงไปบางส่วน ตามด้วยโหระพา เมื่อทุกอย่างเข้าที่นะคะ นำปลาสลิดอีกครึ่งหนึ่ง โรย เหลือไว้ท็อปปิ้งเล็กน้อย ปิดไฟนะคะ เทใส่ชามได้เลยค่ะ โรยพาร์เมซานชีสนะคะ กลิ่นหอมมาก ๆ เลยนะคะ สปาเกตตี้เขียวหวานปลาสลิดกำลังสองค่ะ มีทั้งปลาสลิดเนื้อนุ่มกับเนื้อกรอบค่ะสำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อน เดี๋ยวพบกันใหม่คราวหน้า สวัสดีค่ะ